มาติดตามนายกอังกฤษผวากลัวรัสเซียยึดยูเครนสำเร็จโลกจะเกิดหายนะจ่อลอยแพเลิกช่วยเซเลนสกี้ สืบเนื่องจากกรณีที่นายบอริส จอห์นสัน นายกอังกฤษได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อผ่านรายการ State of the Union ทางสถานีโทรทัศน์ CNN ในวันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาว่า ผมจะบอกกับชาวสหรัฐว่านี่คือสิ่งที่อเมริกาได้ทำมาในอดีต และต้องทำในขณะนี้ นั่นคือรับหน้าที่ปกป้องสันติภาพ เสรีภาพ และประชาธิปไตย และถ้าเราปล่อยให้ปูตินหลุดรอดไปได้ และผนวกรวมพิชิตดินแดนขนาดใหญ่ของประเทศอธิปไตยที่เป็นอิสระเสรี ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาพร้อมจะทำ ผลที่ตามมาสำหรับโลกจะเป็นหายนะอย่างแน่นอน เรากำลังปล่อยให้เขามีสิทธิได้ดินแดนส่วนอื่นๆของสหภาพโซเวียตเพิ่มเติม โดยการใช้ความรุนแรง คุณจะเห็นผลที่ตามมาและบทเรียนที่จะเกิดขึ้น นั่นคือความล่มจมในท้ายที่สุด ไม่ใช่แค่สำหรับประชาธิปไตยและอิสรภาพของประเทศต่างๆเท่านั้น แต่รวมถึงเสถียรภาพทางเศรษฐกิจด้วยทั้งนี้ที่ผ่านมานายจอห์นสันได้มีการแสดงตัวสนับสนุนยูเครนอย่างแข็งขัน และได้ไปเยือนกรุงเคียฟถึง 2 ครั้ง เพื่อพบปะกับประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครน นายบอริส จอห์นสันย้ำว่าแม้ต้นทุนในการปกป้องยูเครนจะสูง แต่ก็เป็นราคาที่คุ้มค่าที่จะจ่ายเพื่อประชาธิปไตยและเสรีภาพ นอกจากนี้ยังมีการเรียกร้องให้ชาติตะวันตกเดินหน้าสนับสนุนยูเครน ขณะที่สงครามยังคงยืดเยื้อต่อไปนี่ถือเป็นสัญญาณจากขั้วที่คว่ำบาตรรัสเซียก่อนหน้านี้ที่ออกมาเตือนว่าโลกกำลังจะเกิดหายนะแน่นอน และดูเหมือนว่าตอนนี้รัสเซียจะมีชัยชนะเหนือยูเครน ทั้งการรบและการควบคุมยึดพื้นที่ ยิ่งทำให้ชาติที่พากันคว่ำบาตรต่างผวาไปตามๆกัน เพราะทั้งอาวุธที่ส่งไปช่วยยูเครนก็ถูกกองทัพรัสเซียจัดการได้ไม่ใช่น้อย จึงน่าจับตามองว่าจะยังมีชาติใดให้การสนับสนุนยูเครนอีกต่อไปบ้าง ท่ามกลางภาวะราคาพลังงานที่สูงขึ้นแล้วก็หลายประเทศต้องแบกรับกับปัญหาเงินเฟ้อ ซึ่งอังกฤษค่ะก็ถือว่าได้รับผลกระทบหนักเช่นกัน
กล่องสุ่มถั่วทิศทางไทยฉลองครบรอบ1 ปีช็อปสิ
นี่คือกล่องสุ่มค่ะ
เท่าไหร่
799 บาทค่ะ
มีทั้งหมด
30 กล่อง
30 กล่องใครโชคดีได้รับกล่องพรีเมียมมูลค่า
คืนกำไรไปเลย 16% มูลค่า 956 บาท
956 แต่ซื้อเพียง 799ใครโชคดีน้อยหน่อย
ใช่แล้ว ก็ยังคืนกำไรอยู่ดีค่ะ
854 บาท
ค่ะ
55 บาท 6%
6%
6% เอ๊ะแล้วเขาสุ่มอะไร
ถั่วต่างๆค่ะ อาหารที่เราทำนี่แหละใช่ค่ะสารพัดถั่วค่ะ
สารพัดถั่ว สารพัดถั่ว มีอะไรบ้างเอ่ย
แมคคาเดเมียเกรด A ค่ะ 500 กรัม แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบเผาโบราณค่ะ 300 กรัม
พิสตาชิโอ250อัลมอนด์อบเกลือ250มีอีกสารพัดคละกันอยู่ในนี้แหละ
ใช่ สารพัดถั่วค่ะ มูลค่าถึง 956 บาท
สำหรับพรีเมียมนะมี6กล่องเท่านั้นที่เป็นพรีเมียมกี่วัน
3 วันเท่านั้น 27-29 มิถุนายนนี้ค่ะ